ฉันก็จะเอาแต่ละคนเนี่ยมาเขียนวิเคราะห์นะว่ามันต่อกันยังไงนะคะ เริ่มที่ H กับ H ด้วยความที่ H ห้อยสองห้อยสองก็มี H สองตัวเนี่ยนี่คือ H ห้อยสอง เอ๊ะต่อแบบพันธะเดี่ยวพันธะคู่หรือไงนะ ฉันบอกแก H ด้วยความที่มีเลขออกซิเดชันบวกลบหนึ่งแปลว่า H มีหนึ่งแขนเสมอหนึ่งแขนหนึ่งแขนหนึ่งขีดก็คือพันธะเดี่ยวอะอ่าจบ นี่แหละคือรูปร่างหน้าตาของอีนาง H ห้อยสองตรงเตง ต่อมาเราก็ไปที่ F สอง F ห้อยสองคือมี F สองตัว แล้วเราก็คิดตำแหน่งนี้พันธะเดี่ยวพันธะคู่พันธะสามนะ F ฟลูออรีนอยู่หมู่เจ็ด หมู่เจ็ดมีเลขออกซิเดชันลบหนึ่งลบหนึ่งก็คือหนึ่งแขนหนึ่งแขนคือหนึ่งขีด ก็คือพันธะเดี่ยว จบ ต่อมาอ่ะมีสองก้อนอ่ะก็ใส่สองข้างนอก แล้วก็ข้างในเป็น H F เอ๊ะตรงนี้พันธะอะไรวะ เหมือนเดิม H ด้วยความที่ H มีเลขออกซิเดชันบวกลบหนึ่ง H ต้องการหนึ่งแขนพูดเหมือนในหนังสือเลยค่ะ ไม่ <laughs> ต้องตื่นเต้น จากนั้นแทนค่าค่ะเขาบอกว่า H ต่อ H แบบพันธะเดี่ยวเนี่ย ตรงนี้มีพลังงาน สี่ สาม ศูนย์ โอเคค่ะ F ต่อ F แบบพันธะเดี่ยวมีพลังงานเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะสองไว้เหมือนเดิม H F มีพลังงาน ห้าร้อยหกสิบ พี่คะตรงกันในหนังสือเลยค่ะ <laughs> พี่จะตื่นเต้นทำไม จากนั้นรวมตัวเลขแต่ละฝั่งค่ะก็คือรวมฝั่งซ้ายไว้กลุ่มหนึ่ง รวมฝั่งขวาไว้กลุ่มหนึ่ง อย่างฝั่งซ้ายเองก็หยิบเครื่องคิดเลขมานะ หรือคิดในใจก็ได้ เอา สี่ร้อยสามสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ สี่ร้อยสามสิบอ่ะศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นี่ครูสอนแบบเด็กเงี้ยเลย เออ เพราะฉะนั้นก็ไม่คิดเลขไม่เก่ง สามก็หกก็เป็นเก้า ต่อมา สี่กับหนึ่งก็เป็นห้า ห้าร้อยเก้าสิบ จบฝั่งซ้ายเสร็จก็มารวมฝั่งขวา ฝั่งขวาเนี่ยไม่ได้มีบวกค่ะ แต่ถ้ามีบวกก็บวกเพิ่มไป เพราะฉะนั้นว่ามีแค่นี้ก็เอาสองไปคูณด้วยห้าร้อยหกสิบ แอบดูนิดนึงเพราะเราขี้เกียจคิดเลข สองคูณห้าร้อยหกสิบก็ออกมาได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ พี่คะมันเหมือนแล้วค่ะ จากนั้นใจเย็น แกจำได้ไหม เลยเจ๊ แกเขียนไป สร้างคายสลายดูด เขียนไป สร้างคายสลายดูดมันเคยสอนแล้ว <laughs> สร้างคายสลายดูด สร้างคายสลายดูด หมายถึงฝั่งใดก็ตามที่กำลังสร้างต้องคายพลังงานนะ แต่ฝั่งใดก็ตามที่กำลังสลายจะต้องดูด คำถามไอ้ฝั่งขวามือเนี่ยเขาเรียกสร้างหรือสลาย สร้างหรือสลาย มือไม่ต้องสงสัยมากฝั่งขวามือเขาเรียกผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าผลิตภัณฑ์จะเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผลิตภัณฑ์ต้องสร้างค่ะผลิตภัณฑ์มันจะต้องเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคือสร้างเพราะฉะนั้นฝั่งนี้คือฝั่งสร้างค่ะ ถูกไหมผลิตภัณฑ์มันจะเกิดเพิ่มขึ้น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 เพราะฉะนั้นฝั่งนี้คือสร้างสร้างต้องคายเพราะฉะนั้นไอ้ค่านี้คือค่าคายเขารู้เพราะฉะนั้นคือค่าคายค่ะ ในขณะที่ฝั่งสลายคือสารตั้งต้นค่ะเพราะเมื่อเวลาผ่านไปสารตั้งต้นสองตัวนี้จะถูกใช้ถูกใช้ถูกสลาย เพราะฉะนั้นสลายก็คือฝั่งสารตั้งต้นต้องสลายสลายฝั่งนี้จะเป็นดูดเพราะฉะนั้นห้าร้อยเก้าสิบฝั่งนี้จะเป็นดูด อีกรอบทำไมฝั่งขวาเป็นคายฝั่งซ้ายเป็นดูดเพราะจากการที่เราท่องสร้างคายสลายดูด ผลิตภัณฑ์เมื่อเวลาผ่านไปจะเกิดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคือสร้าง อ๋อ ก็ต้องคายค่ะในขณะที่สารตั้งต้นต้องถูกใช้ใส่ไปปุ๊บหายเกลี้ยงหายเกลี้ยงถูกใช้ คำว่าถูกใช้คือสลายสลายก็ดูด จบและฉันก็นำมาเขียนนิดนึง ไอ้พวกสร้างเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ไง มาผลิตภัณฑ์ฝั่งขวาต้องสร้าง ส่วนสลายก็คือพวกสารตั้งต้นน่ะ โอ้ยลายมือ <laughs> เพื่อนพี่บางคนมันไม่ท่องงี้นะมันก็ท่องเลยว่าดูดอยู่ซ้ายแล้ว ฝั่งขวาเป็นคายเอาเรื่องของมึง บางคนท่องเลยนี่ดูดนี่ไม่เอาอ่ะเธอเดี๋ยวในห้องสอบจำไม่ได้อ่ะจำด้วยหลักการดิสร้างนี่สร้างต้องคาย สารตั้งต้นสลายก็ต้องดูดนะบางคนแม่งท่องเหลือซ้ายดูดแล้วแต่เธอแต่เอาตามด้วยหลักการดีกว่า จากนั้นคนเราอ่ะมันมีทั้งดีทั้งชั่วเว้ยถ้าดีมากกว่าชั่ว คนคนนั้นสรุปว่าเป็นถือว่าดีนะแต่ถ้าชั่วเนี่ยมากกว่าดีถ้าชั่วมากกว่าคนคนนั้นถือว่าเป็นคนชั่ว เช่นเดียวกันกลับมาดูอันนี้ ในความเป็นจริงสมการนี้มีทั้งขั้นตอนย่อยที่ดูดและคาย แต่ดูดแค่ห้าร้อยคายตั้งพันเพราะฉะนั้นคาย มันมากกว่าดูดค่ะถ้าคายมากกว่าดูดก็ถือว่าปฏิกิริยานี้เอาตัวมากคายค่ะถูกไหมคายมันมากกว่าดูดถ้าคาย ต้องพันหนึ่งอะมีค่ามากกว่าห้าร้อยถ้าคายมากกว่าดูดก็ถือว่าปฏิกิริยานี้คายแล้วก็ตอบว่าปฏิกิริยานี้คายคายเท่าไหร่ก็เอาฝั่งย่อยคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วยฝั่งย่อยดูดคือห้าร้อยเก้าสิบออกมาเป็นห้าร้อยสามสิบจบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จงคำนวณพลังงานพันธะ เอ็น โอ ของโมเลกุล เอ็น โอ สอง จากปฏิกิริยานี้อ่ะเขาให้ปฏิกิริยามาก่อนอื่นด้วยความที่เราขี้เกียจ <laughs> แต่ถ้าเราจะเขียนอันนี้เราจะ copy มาเลย อ่านต่อปฏิกิริยานี้คายหนึ่งหนึ่งสอง มันมีทั้งดูดมีทั้งคาย แต่การที่จะบอกว่าคายหนึ่งหนึ่งสองได้แปลว่าคายต้องชนะดูดออกมาหนึ่งหนึ่งสอง ก็คือคายเนี่ย ลบดูดต้องชนะเกินออกมาหนึ่งหนึ่งสองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องใช้สมการนี้ จากนั้นพี่ copy สมการข้างบนมานะคะ ก็นำมาเขียนใหม่ละกันเด็กๆด่าว่าเธอพี่เกียจขี้เกียจอะอ่ะเขาเขียนใหม่มีอะไรบ้าง มีสอง เอ็น โอ กับสองออกซิเจน ได้สอง เอ็น โอ สอง แต่เด็กน้อยก็ดีนะ เราจดเร็วใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องรอนาน อ่า เตรียมไฮไลท์ค่ะ เตรียมไฮไลท์ เอ็น โอ เอ็น โอ เท่ากับเก้าสิบ ก็แทนค่าเลย อ่ะ แทนเก้าสิบ แต่ถ้าเราแทนแค่นี้ถูกหรือผิด ผิดเพราะอะไร นี่ เอ็น โอ ก้อนเดียวเนี่ยเก้าสิบ แต่ในความเป็นจริงเรามี เอ็น โอ กี่ก้อน สอง ก้อน ถูกไหมเธอ เธอมี เอ็น โอ สองก้อนคูณสอง อย่าลืมคูณสองจ้า เตือนแค่เตือนตัวเอง <laughs> ต่อมาออกซิเจน โจทย์บอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เธอค่าตัวเราตอนเป็นผีขนุนหนึ่งร้อยยี่สิบบอกอยู่ไหน นี่ไงเธอ เธอแหกตาดูนี่ นี่ นี่ มีที่ไหนว่าคนสอนได้เดี๋ยวแหกตาดู ทางขวามือนี่นะเธอเป็นสิ่งที่เด็กจะผิด ทำไมอะเจ๊ หนูไม่ผิดหรอก อ่ะทางขวามือคืออะไรอีมอ อีแม้ ดูพร้อมกันพี่วงทางขวามือเนี่ยด้วยสีเขียว เพราะพี่ชอบสีเขียวมากนะคะ แต่มันต้องเป็นเขียวแบบนี้นะเธอ เขียวแบบออกน้ำทะเลแค่เรื่องมากค่ะ อ่ะกูวงอันนี้นิดนึงค่ะอย่าเพิ่งเรื่องมาก ด้วยความที่มันมี N กับ O แปลว่า N น่ะต้องสร้างพันธะกับ O ซึ่งเราไม่รู้ว่าสร้างพันธะเดี่ยวหรือพันธะคู่ แต่เราสารแนนะคะ แอบดูว่าเนี่ยต้องพันธะเดี่ยวแน่นอน หรืออาจจะ coordinate ก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าโจทย์เขียนขีดเดียวเห็นไหมมึงเห็นไหมโจทย์เขียนขีดเดียวขีดเดียวขีดเดียวค่ะแปลว่าเออน่าจะพันธะเดี่ยวจริงๆมัน coordinate นะเออปึ๊บ เขียนแค่นี้ยังไม่เสร็จด้วยความที่มันห้อยสองตรงเตงสองตรงเตงก็ต้องใส่สองถูกไหมมันห้อยสองตรงเตงมะเร็งถึงก็ต้องใส่สองไปด้วยเธอ แต่ว่าระวังให้ดีนะคะ ถ้ามันห้อยสามตรงนี้ก็จะเป็นสามเด้อห้อยห้าเป็นห้าเด้ออะไรเงี้ย จากนั้นอะเรารู้แล้วอีสีเขียวคือสอง เอ็น โอ เธอก็ใส่สิจะรอฉันทำไมเธอเธอใส่ไปเลยอะ เฉพาะอีเขียวนี่คือสอง เอ็น โอ แต่อะไรข้างหน้ามันยังมีอีกสองสีน้ำเงินถูกไหมยังไม่หายไปไหนเนี่ยเธอถูกไหมเฉพาะอีเขียวนี่อีเขียวนี่คือสอง เอ็น โอ แต่ข้างหน้ายังมีอีกสองอยู่ อ่ะเราก็มารวมเลขเพราะเราน่ารักนะ ใจเย็นใจร่มๆซ้ายมือฉันรวมเลขให้ก่อน e สองร้อยเก้าสิบบวกหนึ่งร้อยยี่สิบนะฉันรวมออกมาได้สามร้อยซึ่งค่านี้ก็จะเป็นค่าดูดนะเธอ ส่วนทางขวามือเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันเขียนยังไม่สวยงามฉันก็เขียนให้มันสวยงามนิดนึงก่อน โดยนำเลขสองไปคูณสอง สองคูณสองยากมากก็เป็นสี่เธอก็เป็นสี่ เป็นเกรดเฉลี่ยเรา นี่พอดีใจแล้วใจเย็นนะ <laughs> นี่แค่พูดเลย แม่เกรดยังไม่ออกใจเย็น ถูกไหมเอาใหม่นะสองคูณสองเป็นสี่พอแล้วเจ๊รู้แล้ว ส่วนฝั่งขวามือก็เป็นคาย จากนั้นเราบอกคายหนึ่งหนึ่งสองก็หมายถึงคายมากกว่าดูดหนึ่งหนึ่งสองก็คือคายลบดูดได้หนึ่งหนึ่งสองหล่อนก็เอาข้างบนเนี่ยเธอ copy มาวางเราขี้เกียจ อะแทนค่าเลยคายคืออะไรลูกคายก็คือสี่ เอ็น โอ แจกเครื่องหมายลบไปที่ดูดก็คือลบสามร้อยได้หนึ่งหนึ่งสอง จะสังเกตว่ามันติดตัวแปรแค่ เอ็น โอ อันเดียวค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เขาถามพอดี เธอก็ไปแก้ค่า เธอฉันคิดไม่ออกเธอ เธอก็ไปแก้ค่านะเธอ นะคะ ก็นำนะคะสามร้อยไปบวกนะ ส่วนสี่ที่ติดไว้ก็นำไปหารใช่ปะเออ ก็คิดเลขออกมาเธอได้หนึ่งร้อยสามหน่วยเหมือนกับเพื่อนๆ คือกิโลจูล per โมลจ้า ซึ่งเขาก็ถามตัวนี้พอดีแล้วก็ตอบว่าเออร้อยสามตอบข้อสองให้เวลาโจทย์